ฉันมาถูกทางไหม สิ่งที่ฉันทำอยู่ ควรทำต่อไปไหม หากตอนนี้ท่านใดประสบกับปัญหานี้ เกิดความลังเลสงสัย ไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะกำลังจะเริ่มทำ หรือทำสิ่งนั้น มาสักพักละ ต่อเนื่อง หรือใดๆก็ตามเนาะแล้วมันเกิดภาวะความรู้สึก แบบนี้ขึ้นมา มันอาจจะด้วย ผลนะคะผลของสิ่งนั้นที่เราทำไม่ได้เป็นไปตามเป้า หรือมันเจออุปสรรคขวากหนามเยอะ เจอสิ่งที่ต้องรับมือแยะ หรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะ มันต้องสู้กับแรงต้านของเรา มันมีได้หมด และทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งกับเรื่องที่ใช่ เรื่องที่ถูกต้อง เพียงแต่ ความหนักแน่นนะคะ ของฝั่งไหนมันมากกว่า อย่างเดียวเลยอ่ะ การไตร่ตรอง ใช้วิจารณญาณการพิจารณาชั่งน้ำหนัก ว่าเรื่องนั้นน่ะสำรวจสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม สิ่งนั้นไม่ได้เดือดร้อนผู้อื่นไม่ได้เบียดเบียนตนเองใช่ไหม สิ่งนั้นเรื่องนั้นไม่ได้ฝืนใจใช่ไหม สิ่งนั้นเรื่องนั้นมันมีผลดีกับเราระยะยาวและเอื้อประโยชน์ให้กับผู้อื่นจริงๆใช่ไหม และที่สำคัญค่ะทุกท่าน บางเรื่องอะค่ะ ที่มันจะได้ผลดีระยะยาวเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่ทรงคุณค่า หรือของขวัญชิ้นนั้นของเราอะค่ะมันใหญ่ ของรางวัลมันใหญ่มันเปลี่ยนความเป็นอยู่ของเราไปเลย มันก็ไม่แปลก ที่เรื่องนั้นๆจะมีอุปสรรค จะมีบททดสอบมารีเช็ค ความหนักแน่นของเรา ความตั้งใจจริงปณิธานของเราแน่วแน่ไหม การลงมือทำของเราก็ต้องต่อเนื่องมุมานะ วิริยะภาคเพียร ยิ่งทำยิ่งเป็นสุขนะบางท่านจะประสบปัญหาก่อนทำเท่านั้นแหละก่อนที่จะลงมือ เนาะเพื่อขยับไป ยกระดับให้มันมากขึ้นเข้มข้นขึ้นมันก็จะเจอแรงต้าน แต่ถ้าเราวิเคราะห์ทั้งหมดอะค่ะอย่างที่โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์บอกมาแล้วมันใช่เลย เราก็กลับมาดูค่ะว่าปัญหาที่มันทำให้หนืดๆเนี่ย มันเพราะอะไร แล้วใจเราตอนนั้นน่ะ มัน มันเต็มที่มันเบาจริงๆมันมีค่าพลังงานที่ flow ไหม หรือมันไปซับเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับตัวเองไม่มีเวลาฝึกจิตทำสมาธิเคลียร์พลังงานส่วนเกินพลังงานหน่วง หนักหรือที่ท่านตีเข้าว่าลบอ่ะมันไม่ได้เคลียร์ออกไงแล้วพอเราจะทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มันใช่ของเราอ่ะมันก็จะเกิดแรงต้านแล้วโดยเฉพาะค่ะใครที่ติดตามโค้ชมาเนาะมานานแล้วก็หลายคลิป อะไรที่เรามากกว่าเราเคยทำมาตั้งแต่เด็กมีความเชื่อเดิมๆความคิดเดิมๆการกระทำอยู่ใน safe zone เดิมๆแล้วมันมีแรงมากกว่ามันเหมือนแบบร่องมันลึกอะร่องทางไปมันลึกมันยาวแต่พอเราจะเปลี่ยนนะคะไปทำอะไรที่มันเป็นทางของเราเป็นสิ่งที่ใช่แต่เราเพิ่งมาปฏิวัติตัวกำลังวิวัฒน์ จิตวิญญาณวิวัฒน์ใจเราอะเนาะให้มันขยับไปในทางที่ถูกต้องมันก็เป็นรอยจางๆเองมันก็ถูกแรงต้านไง และถ้าเราไม่ได้ใช้การฝึกจิตทำสมาธิเคลียร์พลังงานควบคู่กัน ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าเพิ่มกำลังจิต ให้กับตนเองไปด้วยมันก็จะเจอแรงดึงแรงต้านมาทางฝั่งเนี้ย ได้มากขึ้นก็จะเกิดความลังเลสงสัยเนาะ ดังนั้นเราเมื่อสำรวจทุกอย่างอย่างที่โค้ชบอกไปเสร็จ ฝึกจิตทำสมาธิด้วยเคลียร์พลังงานด้วย เข้าไปคุยกับตนเองนอบน้อมยอมรับทุกความรู้สึกอย่าง playlist ที่หลายๆคลิปที่โค้ชทำไว้นะมันช่วยคุณได้จริงๆเสร็จแล้วคุณจะมีคำตอบค่ะ คุณจะเป็นคนเดียวที่จะยืนยันอย่างชัดเจนว่าทางเนี้ยมันถูกมันใช่คุณต้องไปกลับไปถามกับตนเอง ในสภาวะที่เรามีใจที่โปร่งโล่งสบายแล้วคำตอบมันจะมา มันไม่ได้มาตอนเราขุ่นข้องหมองใจ ตอนเราเครียด ตอนเรามีแต่พลังงานความหนัก ตอนที่ใจเรามันคิดวนคิดเวียนแน่นอนไม่ได้คำตอบค่ะ ยิ่งคิดยิ่งวน โดยเฉพาะใครที่ฝึกฝนเนาะกับตนเอง ทำงานกับตนเองปรับสมดุลพลังงานฝึกจิตทำสมาธิในทุกแบบอะค่ะที่ท่านทำได้มันจะยิ่งช่วย confirm ว่าทางนี้ใช่ทางของเราไหม มันใช่หรือเปล่าใจเรารู้สึกอย่างไรมันอิ่มฟูไหมถึงแม้จะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคความยากลำบากความหนืดความหน่วงบ้าง แต่เรายังไปต่อ หัวใจเรามันอิ่มเอมเหลือเกิน ไม่ว่าอย่างไรปณิธานของฉันก็ชัดเจน ฉันก็หนักแน่นพอ คุณจะมีคำตอบให้กับตัวเองเราจะมีคำตอบให้กับตนเองไม่ใช่คนอื่น confirm ค่ะ จะเป็นเราเป็นภายในจิตเดิมแท้ higher self ตัวตนที่สูงกว่า จะเป็นคนยืนยันกับเรา และมันไม่มีเลยค่ะ สักครั้งเดียวในทุกประสบการณ์ ที่ในภาษาที่ท่านเรียกว่าล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่มีจริงหรอกค่ะ ทุกความล้มเหลว ทุกความไม่ประสบความสำเร็จ ทุกทางที่เรารู้สึกเดินไปแล้ว เราเดินไปผิดตอนนั้นน่ะ จริงๆ มันคือหนึ่งอุปกรณ์ มันคือหนึ่งด่าน สองด่าน สามด่าน ที่เราต้องไปเผชิญ ที่เราต้องไปเจอ เพื่อหยิบจับอะค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาปุ๊บ เป็นเรา รวมบูรณาการกัน ทั้งทักษะ skill จิตที่กว้างขึ้น กำลังจิตที่สูงขึ้น ความคิด ความอ่านของเราอะค่ะ ที่มันไปในทางเดียวกัน สอดคล้องกัน เพื่อจะทำทุกสิ่งไปในทิศทางเดียวกัน เราจึงต้องไปเรียนรู้จากทุกด่านทุกจุดที่ผ่านมานั่นเองค่ะ คืนวันพฤหัสที่ 13 มิถุนายนค่ะ เวลา 21 นาฬิกา มาพบกับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ในไลฟ์นะคะ ที่ TikTok ช่องนี้ค่ะ หัวข้อวิธีมีพลังงานที่ดี และรักษาระดับพลังงานที่ดี เราต้องทำอย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกัน มาชมเทคนิคต่างๆกัน ที่โค้ชใช้ทั้งกับตนเอง ทั้งกับผู้เรียน แล้วก็ในคอร์สต่างๆ หรือว่าเรียนส่วนตัวกับโค้ชนี่แหละ เราค่ะจะเป็นคนบอกได้ดีที่สุด ว่าอะไรที่เราต้องการ สิ่งไหนที่มันใช่สำหรับเรา และเราไม่มีทางค่ะ ที่จะพลาดในสิ่งที่เป็นของเรา เราไม่มีทางที่จะไม่ได้รับในสิ่งที่เราคู่ควร วันนี้ขอให้ทุกท่านทำทุกอย่าง ด้วยความรัก ความเปี่ยมสุข ความเบิกบาน และมองโลกตามความเป็นจริงนะ เราต้องใช้สติปัญญาในการใช้ชีวิต ในทุกๆเรื่องค่ะ แต่ไม่ต้องกดดันตนเอง เมื่อเรากลับมาฟังเสียงภายในตนเองมากขึ้น มีเวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น เราจะรู้ว่าค่ะว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่เราต้องการ สิ่งไหนคือสิ่งที่มันใช่เราจริงๆ เราผู้เดียวค่ะ ที่จะเป็นผู้ตอบคำถามนี้ได้ให้กับตนเอง